รวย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 
อะไรก็ขายได้
รวยดิ
พี่ยา
ไปอย่าไปเข้าไปเอาน้ำพริก
พี่ยา พี่ยา
เอาดิ
มาเอาได้ไหมหรือว่าจะยังไง หรือต้องหาตัวแทนหิ้วเหรอครับอย่างนั้นน่ะ
ค่ะ โลกมะขามสูง
อ๋ออยู่พิษณุโลก
พิษณุโลก
ใช่มาได้เป็นพิษณุโลก
อ๋อ
เป็นคนพัทลุง
เออ
เป็นคนพัทลุงแต่อยู่พิษณุโลก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไป
พิษณุโลก
ได้แฟนพิษณุโลก
ขายอยู่ที่พิษณุโลก
ใช่ค่ะมะขามสูงมะขาม
ไป
มะขามสูง
สูงบ้านมะขามสูง
บ้านมะขามสูง
บ้านมะขามสูง
ค่ะ เบอร์โทรค่ะ 092-720-0378 ค่ะ
โอเคครับ
ไปเลยไปเลยชื่ออะไร
ไป ตามผมไปเลย
ชื่อโสค่ะชื่อเล่นชื่อโสค่ะ
วันนี้ซื้อให้ได้ป้ายนะครับ
ได้ นู่นเขา4-5 พันแล้วมั้งเนี่ย
อ๋อ4-5,000 แล้วเกินป้ายแล้ว
เอาสักสามป้ายครับ
ไปใช่ไหม
ขาไก่ย่างโดน
สวยเลยหนึ่งสอง
หันไปเห็นพอดี
ไป ไม่ได้ลูกค้าคือพระเจ้าร้านเราต้องจัดการ
พูดจายังไง
ไม่รู้ครับ
ต้องจัดการ
ถามลูกค้าที่พูดจายังไง
ไอ้โดนแน่หมดยัง เดี๋ยวพี่เอาให้กินน้ำไป จอเบเกอรี่ จอเบเกอรี่นี่ก็ไม่ค่อยมีคำตินะ ไม่ นะ
ลูกค้าถ้าทางจะเงียบครับ
ไม่นอนนะเอายาดมเนี่ยมาดม โอ้ยทำไมมันหอมขนาดนี้วะ นี่
ยาดมมาดามเก่ง
ออกมาดิเวลาขายออกมานี่
มา
โอเคไปบอกให้มานี่หน่อย นี่ออกมานี่
พี่อยากจะสอน
นี่ยืนอยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องไปไหนไม่ต้องไปนั่งเดี๋ยวมันหลับ
<laughs>
นี่ดมอย่างเงี้ย
โอ้ยหอม
ทำไมมันหอมขนาดนี้ลูกค้า อย่าดมหอมมากเลย เป็นไง
ชื่นใจชื่นใจ
มายืนให้เขาดมเนี่ยโอ้มายืนนี่
ตัดให้มาดามเก่ง
ให้มาดามเก่งดู
มาดามเก่ง
คนนี้บอกขอดม
เมื่อกี้พูดผิดมาดามฟิน
มาดามเก่งมาดามฟินนั่นหอม
พูดผิดพูดว่ามาดามฟินเมื่อกี้พูดว่ามาดามเก่งนะ เนี่ยมายืนดักลูกค้าเลยลูกค้า
เสียง
ลูกค้าหอมไหม
ยาดม
โอ้ยหอมอย่าไปนั่งดินั่งเดี๋ยวหลับ
กระปุกอะไรเรียกลูกค้าเลยครับเรียกลูกค้าเลย
กระปุกละ50ใช่ไหม มายืนให้เขาดมเลยไปนั่งอย่างนั้นมันก็หลับอ่ะดิ ไป เดี๋ยวมาดามเก่ง เค้กร้านเนี้ยนะหน้าโคตรจะเต็มเลยนะ เนี่ยร้านเนี้ยหน้าโคตรเยอะ ทำไม่ทันทุกคน
ยาดมหอมมากซื้อมาเมื่อวานแล้วยานวดก็ดี
ใช่ยาดมมันดีแต่แม่ค้ามันไม่ดี
แม่ค้าหลับครับแม่ค้าหลับ
แม่ค้ามันหลับ มันอยู่ไหมอยู่ไหม มันอยู่ป่ะไอ้ปีนอยู่ป่ะ ไปไหน มาเนี่ยหาเรื่องเนี้ยไม่เว้นแต่ละวันนะมึง หาเรื่องไม่เว้นแต่ละวัน มานี่มาอ่านคอมเมนต์ที่พี่เอกสวัสดีค่ะ หาเรื่องไม่เว้นแต่ละวัน พอดังแล้วหาเรื่องไอ้ปิน นะ นี่พี่เอกอ่านคอมเมนต์ให้มันดูดิ
พ่อค้าขายใหญ่พูดจาไม่น่าซื้อเลย
พูดจาให้มันดีๆหน่อย พูดช้าครับดิ ไก่ย่างกี่ไม้ครับเอาเท่าไหร่ครับ เอาเราต้องคุยดีไว้ก่อนเราจะเอาเงินเขาอ่ะ เขาจะด่ายังไงก็เรื่องเขาแต่เราต้องพูดกับเขาดีๆรู้ไหมเขาเอาเงินมาให้เรานะ ลูกค้าคือพระเจ้าจำไว้ ดังแล้วอย่าลืม นี่มันดังแล้วมันลืมเนี่ย
ดังแล้วอย่าลืม
เมื่อเช้าที่ก็เรื่องหนึ่งนะ
ไม่เอามีเรื่องเหรอ
เมื่อเช้า
เอานี่พี่ยากินไก่แล้วก็ด่าต่อไป
ด่าให้ด่าไหมให้ด่าไหม
ด่าต่อไปเลย
ให้ด่ามันไหมเนี่ย ให้ตำหนิมันไหม
ตำหนิเลยค่ะ
มันเขาบอกเขาคอมเมนต์มาว่าพ่อค้าไก่ย่างพูดจาไม่ดีเลย ให้ตำหนิมันไหมโกรธไหมให้มันตีให้ตีไหม ไปเอาไม้มา ไปเอาไม้มา
น้าสามครับน้าสาม
ไปเอาไม้มา
นี่
เนี่ยเอาไม้มาตีให้กิน
นี่ เนี่ยครับไม้เนี่ยครับ
วิยาเดี๋ยวเฟซบุ๊กโดนบล็อก
ไหน ไปเอาก้านมะยมมาตีมือดิเป็นต่อไปนี้นะ
เออ
เดี๋ยวโดนบล็อก
พูดดีๆนะกับลูกค้าไก่ตีเลยไปเอาไม้ไก่ตี ทีหลังพูดได้ดีๆนะเหมือนข้าวขาหมูคุณแม่ค้าพูดจาเพราะมากเลยพี่ยา
อืม
ให้มันชื่นใจหน่อยดิโอ้โหมันไม่เคยทำอะไรชื่นใจ
ลูกค้ายาบอกว่าเมื่อวานซื้อเกือบทุกร้านเลยโอ้โหซื้อไปกินเรื่อย
ไม่เคยทำอะไรชื่นใจเลยนะมัน
ไป
ไป
ขอโทษค่ะพี่ขอโทษค่ะ
ดูป้ายด้วยดูป้ายด้วย
ขอโทษนะคะ
ไอ้กินนี่มันชอบ
ว่าป้ายมันพันกันนะ
เน่ ลืมมะม่วงลืมมะม่วงเดี๋ยวมันเอาไปกินได้ มันชอบสร้างกระแสให้อยู่เรื่อยเลย โอ้ยดูมันกินเจ้านี้เด็ดพี่เอก
โอ้ อีกแล้วครับโอ้โหปลาทู
วันนี้เอามาเยอะไหม ไหนดู
มีไอเดียอีกแล้ว
จ๋า
อืม
ขายคิวจ้ะ
ที่พ่อแม่มาเฮ้ย
อันนี้ปู่ป่ะครับ
ปู่ย่า
ปู่ย่าเหรอครับเมื่อวานพ่อแม่
เมื่อวานเอาพ่อแม่ปลาทูมาขายวันนี้เอาปู่ย่ามา เฮ้ยดูดิโอ้ย เมื่อวานนี้เอาพ่อแม่ปลาทูมา
เมื่อวานกินหมดยัง
หมดแล้ว หมดแล้วเมื่อวานหมดแล้ว
วันนี้กินยันปู่ยันย่าครับ
วันนี้ปู่ย่าปลาทูโอ้ยตายตายตาย
พี่ยาถูกหวยไหมคะ
ถูก พี่ยาลืมไปว่าพี่ยาไปมีคนมาขายเบอร์อะไรเบอร์
เบอร์ทอง
ไม่ใช่เบอร์ทอง
เบอร์อะไรเบอร์รถ
เบอร์ในแบบว่าเวลาเขามาขายในเฟซบุ๊กอ่ะ
อืม
เขาเหมือนมันก็มีอะไรเนี่ยเขามาขายให้เราเลือกอ่ะ
เบอร์เงิน
เบอร์เงินเบอร์เงิน
โอเคอ่ะ
เบอร์เงินเรื่อยเนี่ย
17 กับ 32
ไม่ได้ ไม่ได้ เราก็ไม่รู้หรอกเราก็จิ้มไป9559
อ๋อ
อืม
อ๋อ
50 บาท
ไอ้ใหญ่นี่เข่ง120จ้ะ
50 บาทมันได้เท่าไหร่
เฮ้ยเราซื้อลอตเตอรี่
ไม่ใช่
แม่
อ๋อลอตเตอรี่
ใช้ประจำใช้ประจำ
อ๋อพี่เอกดูดิ
หอมอ่ะ
โว้ยดูดิ
ร้อนๆมาใหม่ๆ
สุดยอดโอ้ดูตัวนี้ดิ
กินปลาทูหอมขึ้นเลย
โอ้ย ดูดิเนี่ย
โอ้
ตายเลยปลาทูบ้านเราเนี่ยมันดังไปถึงเมืองนอกแล้วเนี่ยตอนนี้พี่เอก
เมื่อกี้ปู่ย่าอันนี้น่าจะเป็นตายายครับ
นี่ไม่ต้องไปขายที่อื่นแล้วมาขายที่นี่ที่เดียว ที่อื่นเลิกไปเลย
เออพี่แล้วจะย้ายลงล่างวันไหนนี่
ยาเดี๋ยวรอน่าจะให้เขาถมไม่ลูกลังให้เสร็จก่อน
ตอนนี้ยังใช่ไหม
ลาดยางลาดยาง
ยังให้เขาลาดยางให้เสร็จก่อน
ต้อง อ๋อต้องบอกผมจะได้รู้ว่า
ลาดยางเสร็จก็ไปอยู่เป็นแถวยาวเลยนะพี่เอกเป็นแถวยาวเลยนะ
ครับ
อ่า
ให้ลูกค้าเดินให้เวียนหัว
แล้วก็เดินไปเดินย้อนกลับมาไหมนะ
ไม่รู้
<laughs> มันยาวใช่หรอ
ไม่รู้เขาจะย้อนมานะ
หรือจะเอาวนรอบเงี้ยรอบนั้นนะรอบที่จอดรถอะ
รอบอย่างนี้เลยนะ
<laughs> ตรงกลางไว้จอดรถ
รอบ เดี๋ยวเราก็คิดกันนะเดี๋ยวเราก็ช่วยกันย้ายเย็นวันอาทิตย์แต่พี่เอกชน โอ้ดูร้านปลาทูโคตร
นะครับผู้ใหญ่ใจดีจาก
เที่ยมันเหนียวกว่าเดิมแต่ว่ามันราคามันได้แล้วแต่ว่า
กินแลบด้วยนะครับ ผลิตภัณฑ์เซรั่มนะครับ บำรุงผิวหน้านะครับ
ไป เฮ้ยนุชเขาขายอะไรวะเนี่ยมาดูดิ
LG
เฮ้ยข้าวเหนียวหมูห่อละ 20 มาใหม่
C ไว้มาใหม่มาใหม่
มาใหม่ครับมาใหม่หมูแดดหมูแดดเดียว
อร่อย มาเร็วๆร้านเนี้ย มา
พี่ยาจ๋า
ร้านเนี้ยร้านใหม่ร้านใหม่ร้านใหม่
หมูแดดเดียว
ไหนมาดูดิ20 บาทแค่ไหน
ข้าวเหนียวนึ่งไม่ทันเลยค่ะพี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอะไรนะนึ่งมาจากบ้านนี่นึ่งสามหม้อแล้วค่ะ
อะไรวะ ทำไมไม่นึกมาจากบ้าน โอ้ยมันไม่พอหรอก
พี่ยามสวัสดีครับ
ยาจ๋าเซ็นหน่อย
ไม่พอข้าวเหนียวอ่ะ
พี่ยาเซ็นเขาหน่อยครับ
ค่ะขอได้เซ็นหน่อยค่ะ
เอามาถือให้มา
ฝากไว้ก่อน
นั่งถือ
โอ้เหนียวสามหม้อแล้วยังไม่ถึงชั่วโมงหมดแล้ว
ลืมปากกาไม่ค่อยติดเลยอ่ะ ข้าวเหนียวขายดีมากข้าวเหนียวหมูห่อละ20
ปลาทูมีเข่งตั้งแต่เท่าไหร่วะ30 50
35ตัวละ
35
แต่คุ้ม
ตัวละ
พี่เอกปลาทูเขาอ่ะ
35ปลาทูมีหลายราคาครับ
3 ตัว 100
ไปเดี๋ยวมาใหม่ข้าวเหนียวไม่สุก
มนแจ้งยายยังมีรายการจะมาให้
หมูทอดร้านเนี้ยเขาขายข้าวเหนียวพี่เอก
คุยแล้ว
กล่องละ20โคตรอร่อย
นี่ชิมได้
ชิมร้อนๆเลยค่ะ ชิมดูก่อนได้จ้ะ นี่ข้าวเหนียว
วันพระแตกไปแล้ววันนี้
นี่ข้าวเหนียวจ้ะ
โดนน้องใกล้ไป
ชิมดูก่อนครับ
ไหนมันจะแตกแล้วก่อนมันแตก
ไหนแตกแล้วแตกไปเลย
เป็นไง
โหนิ่มนะ
เฮ้ย
มันเป็นนิ่มหรอวะ
นิ่มนิ่มนิ่ม
ไม่จริงอ่ะ
ยิ่งยังไม่อะไรมันคาดเลยอ่ะ
ไม่เชื่อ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  เหมือนสะเออได้ครับพอกัดปุ๊บแล้วบอกอร่อยเลยไม่ได้นะอ๋อ
เฮ้ย มันไม่ได้บอกอร่อยบอกว่านิ่ม คือแบบเนี่ยเขาละ ฮะคาดเลยไหม คาดเลย
นี่เหมือนอะไรชิมชิมชิม
นี่ก็กินไส้กรอกนิ่มอ่ะ นิ่มจริง ไม่เหนียวเลย
ไม่เหนียว